สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel ครับ วันนี้ครับวันจันทร์อย่างนี้ยามเย็นนะฮะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังอ้นนะฮะต้องบอกเลยว่า แม่ เป็นวันของเจ้าชายกบจริงๆนะครับ เอาละฮะช่วงนี้นะฮะใครที่ work from home นะครับยังไม่ได้กลับไปทำงานปกตินะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ ช่วงระหว่างเดินทางกลับบ้านนะฮะก็ทักทายกันเข้ามาครับกับ AEY Auto Import และวันนี้ครับเช่นเคยครับ เจออ้นเมื่อไหร่ก็จะต้องมีโครงการดีๆ ชื่อว่าโครงการ Win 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 กับ AEY Auto Import นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่อัปเดตนะฮะ Carrera 911 นะครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เจ้าชายกบสีขาวนะฮะคันนี้นะครับ เป็นตัว Carrera S นะครับ วันนี้ที่จะแนะนำก็คือเจ้า Carrera S คันนี้ 1 คันนะครับ ทางด้าน ซ้ายมือของอ้นนะฮะคันนี้ก็เป็น Carrera เช่นเดียวกัน ในวันๆนะฮะแต่มาในโค้ด 4S นะครับ ซึ่งคันนี้ ก็มีการรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสองครั้งด้วยกัน แต่วันนี้ถามว่าทำไมต้องเอาทั้ง 2 คันนะฮะมาจับ battle กันนะครับ ก็คือมีข่าวดีให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็แฟนเพจของเรานะฮะ ราคาพิเศษนะครับ ราคาดีๆกับเจ้า 4S ด้วย เดี๋ยววันนี้จะถือ เป็นโอกาสนะครับในการที่อัปเดตราคาพิเศษกับเจ้า Carrera 911 4S คันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เอาละครับ วันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถที่เข้ามาใหม่สดๆเนี่ยกับเจ้า Carrera 911 Carrera S คันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วราคาเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นก่อนนะครับ ต้องขออนุญาต เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะลงรายละเอียดทั้งคู่นะครับ ระหว่าง Carrera นะครับ 911 Carrera S และ 4S นะครับ สิ่งที่เหมือนและแตกต่างกันมีอะไรบ้าง นะครับ อันดับที่ 1 ครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับ คือเครื่องยนต์ Boxster นะครับ twin turbo นะครับ 3,000 ซีซี นะครับ 6 สูบนะครับ คันนี้มาด้วยแรงม้า 450 แรงม้านะครับ และสามารถทำความเร็วนะฮะ0ถึง100 นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ตัว Sport Chrono นะฮะ ตัวนี้จะอยู่แถวๆประมาณ 3.7 วินาทีนะครับ เจ้า Carrera S จะอยู่ 3.7 วินาที แต่เจ้า 4S จะอยู่ที่ 3.8 วินาที ถามว่าทำไมต่างกัน 1 วินาทีเหตุผลเพราะว่า เวลามาเป็น 4S แล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ยเขาเพิ่มมากขึ้นนะครับในการ sprint ตัวเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับต่างจากเจ้าตัว S นะครับ 0.1 นะฮะวินาทีนะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างนะครับ แล้วเมื่อใช้โหมดที่เรียกว่า Sport Chrono นะฮะ เจ้า Carrera S สามารถทำเวลา0ถึง100 ได้ดีถึงนะครับ อยู่ที่3 จุดนะครับ 3.5 นะฮะ 3.5 3.6 วินาทีนะครับทั้งคู่นี่คือใกล้เคียงกันมากนะครับ เมื่อใช้ตัวโหมดตัว Sport Chrono นะครับ และความเร็วสูงสุดนะครับสามารถทำกันได้ถึง 400 นิดๆนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราไปดูด้านท้ายกันนะครับเครื่องวางท้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับโทษทีนะฮะความเร็วสูงสุดนะครับของเจ้า Carrera S และ 4S อยู่ที่ 308 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเมื่อกี้ให้ข้อมูลไปนี่ต้องขออนุญาต แก้ไขนิดนึงนะครับเครื่องยนต์นะฮะอยู่ที่ด้านท้ายเป็นเครื่องวางท้ายทั้งคู่นะฮะ เอกลักษณ์นะฮะ บอกเลยต้องขออนุญาตนิดนึงรถเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ทันได้ล้างเลยนะฮะต้องขออนุญาตจริงๆเลยเอามาอัปเดตกันก่อนนะครับวันนี้เผื่อใครกำลังมองหาอยู่เจ้า Carrera S นะฮะคันนี้ย้ำนะครับเป็นตัว S นะครับ ออปชั่นไม่ธรรมดานะครับ จุดเด่นนะครับของ Carrera นะครับเป็นรถที่เครื่องวางท้ายนะครับเป็นรถถ้าเป็นมาตรฐานถ้าไม่ใช่เป็นตัวขับ 4 ก็จะเป็นขับหลังอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเนี่ย ในตัวโฉม 992 นะครับโฉมนี้ทั้งคู่เลยเป็นเรียกว่าเป็นโฉม 992 นะครับโฉมนี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปจากโฉม 991 กันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือเรื่องของล้อนะฮะ ล้อนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับสเปคโรงงานล้อหน้าเนี่ยจะเป็น 20 นิ้ว ล้อหลังจะเป็น 21 นิ้วนะครับ อันนี้คือมาตรฐานคือเบสเลยพื้นฐานของตัวรถนะครับ นะฮะ เอาละฮะอันนี้คือให้เห็นสเปค ที่เป็นพื้นฐานระหว่างตัว S กับ 4S ก่อนนะครับ และคำว่า 4S คืออะไร 4 ก็คือขับ 4 นั่นเองนะครับ ส่วนเจ้า S ก็คือเป็นตัวที่เพิ่มแรงม้ามาจากตัว Carrera ธรรมดา Carrera ธรรมดานะครับแรงม้าจะอยู่ที่ 375 แรงม้านะครับพอมาเป็น Carrera S กับ 4S นะครับแรงม้าอยู่ที่ 450 แรงม้าครับเอาละฮะ ได้เห็นสเปคพื้นฐานแล้วของ Carrera นะครับคราวนี้เรามาแยกครับมาดูนะครับในแต่ละคันว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ ในเจ้า Carrera S คันนี้เป็นรถโฉมปี 2019 นะครับ นะฮะ ออปชันนะฮะคันนี้ไฟหน้านะครับเป็น PDLS นะครับ Plus นะครับเป็นตัว Matrix นะฮะเห็นไหมฮะ LED Matrix นะครับ ล้อนะฮะล้อแม็กนะฮะเป็นลาย RS Spider นะครับอย่างที่แจ้งมาแล้วนะฮะ ล้อหน้า 20 นิ้วนะฮะล้อหลัง 21 นิ้วนะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้อง surround view มาด้วยนะครับ มีกล้อง surround view มาหลังคานะครับ เป็น Electric Sunroof นะฮะเป็นหลังคาไฟฟ้านะครับหลังคาแก้วไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ด้านท้ายนะครับ คันนี้นะฮะ ปลายท่อนะฮะก็จะเป็นตัวปลายท่อ standard นะครับ นะครับสวยมากๆเลยนะครับเอาละฮะเดี๋ยวค่อยเราเข้าไปดูภายในกันนะครับว่าคันนี้ วิ่งมาเท่าไหร่กันนะฮะ เปิดมาปุ๊บนะฮะเห็นไหมฮะที่ scuff plate นะฮะ 911 Carrera S สแตมมาเลยเบาะนะฮะเบาะ14 ทิศทาง นะครับ หัวเบาะสแตมนะฮะ Porsche โลโก้นะครับ นะฮะแล้วก็เครื่องเสียง Bose ครับ นี่ฮะเครื่องเสียง Bose นะครับ แล้วก็วิ่งมาเท่าไหร่กันเราไปดูกันฮะเชิญครับเชิญชมครับ คันนี้วิ่งมา 6,662 กิโลเท่านั้นเองนะครับวิ่งน้อยมากนะครับถือว่าเป็นสายรถสะสมรถเก็บนะฮะแล้วก็คันนี้ก็มีการ trade in เข้ามานะครับที่เพิ่งจองกันไปก็คือ ลูกค้าจอง Panamera ตัว Executive ไปนะครับแล้วก็ นำคันนี้มาเข้าโครงการ Win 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 นะครับดังนั้นรถมีที่มาที่ไปประวัติชัดเจนแน่นอน 100% นะครับกับคันนี้เชิญชมครับทางด้านซ้ายมือ เรามาดูกันนะฮะออปชั่นที่มี เพิ่มเติมนะครับ มีอะไรบ้าง นะฮะ เข้ามาปุ๊บ ขออนุญาตสตาร์ทนะฮะ โอเค อันดับแรกนะฮะ ตัวนี้มีexhaust system นะเป็น Sport Exhaust System นะ มีเข้ามานะครับ Sport Chrono Clock นะครับ และก็ตัวนี้มีเบาะอุ่นนะฮะ เบาะอุ่นซ้าย แล้วก็ขวา นะฮะ นะครับส่วนด้านนี้เป็นชุดควบคุมตัวหลังคานะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นตัว control ระบบแอร์กับวิทยุนะครับ มี lifting หน้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ทุกคันก็จะเป็น standard สปอยเลอร์หลังสามารถยกขึ้นลง manual ได้และก็ ในการทำงานปกติก็จะเป็น auto mode นะครับ คันนี้มีสิ่งหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกับรถทั่วไปนะครับ มาดูปุ่มนี้ ปกติแล้วเนี่ยรถที่มี Sport Exhaust ทั่วไปเนี่ยปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เราจะกดให้ทำงานที่หน้าจอก็ได้ หรือจะมากดที่ปุ่มก็ได้ให้เป็น Sport Exhaust แต่ปุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นปุ่ม Custom คือ Custom คือกดไปปุ๊บเนี่ยถ้ารถยังไม่เคย Custom ปุ่มนี้เลยเนี่ยเขาก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาฟังก์ชันอะไรให้ขึ้นหน้าจอโดยการที่กดปุ่มนี้นะครับ ก่อนทำการไลฟ์เนี่ยอ้นมีการ custom ให้เห็นเป็นกล้อง 360 นะครับอันนี้ก็สามารถไปที่แก้ไขได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น lifting นะฮะยกนะครับ ขึ้นสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญของ 992 เนี่ยข้อดีใน body 992 เนี่ยจะมีระบบที่เพิ่มเติมมา ก็คือเรื่องของการขับ wet mode นะฮะ wet mode ใน 992 เนี่ยข้อดีก็คือว่า จะช่วยในการที่ป้องกันการสลิปนะครับสำหรับรุ่นที่ไม่ได้เป็นขับ 4 นะครับ คือ Carrera เนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นรถขับหลังนะครับ ดังนั้นในโฉม 991 เนี่ยจะไม่มี wet mode นะครับ ใน 992 เนี่ยเขาจะมี wet mode ขึ้นมา เพื่อป้องกันที่เวลาที่เราออกตัวแรงๆนะครับ ป้องกันไม่ให้มันเกิดการสลิปนะครับ อันนี้คือเป็น safety อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยใน body ของ 992 นะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ อีกหนึ่ง option ที่คันนี้มีมานะฮะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ Keyless ของคันนี้ครับ Comfort Access นะครับ เขาจะมีฟังก์ชันนี้ดูนะฮะ นี่กุญแจอยู่ที่มืออ้นนะฮะ รูดนะฮะ เห็นไหมฮะ ยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวนะฮะ สามารถที่จะรูดแล้วเปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ รถเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้ล้างเลย เพิ่งเข้ามาก่อนไลฟ์แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เลยพี่เอ๋กับอ้นก็เลยคุยกันว่าไหนๆก็มาแล้วก็เลยอยากจะอัปเดตให้กับแฟนเพจเลย เพราะว่ามีหลายท่านเลยที่ถาม Carrera มาค่อนข้างเยอะ และนะตอนนี้บอกเลยนะฮะว่าถ้าเรา config รถใหม่ป้ายแดงเนี่ย Carrera เนี่ยรับรถกันนู่นนะฮะปลายปี 65 เลยปลายปีนี้นะครับ เอาละฮะ ฟังก์ชันครบขนาดนี้นะครับ วิ่งมาแค่ 6,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เจ้าของมือเดียวนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เข้ามาในโครงการ Win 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 นะครับ โดยการมีการ trade in เข้ามานะครับ คันนี้ครับสนนราคาพิเศษนะครับ จัดไปนะฮะ 7.99 ล้านบาท ย้ำนะครับว่าเป็น Carrera S วิ่งมาแค่ 6,000 กิโลเท่านั้นเอง ใครหาอยู่นะครับ ทักทายกันเข้ามาครับกับเบอร์ 02 ครับ 5874666 หรือ 086 ครับ 668 1999 นะครับ ทักทายกันเข้ามากับแอดมินฝ่ายขายของเรา เอาละฮะ กลับมาครับกับเจ้า Carrera 911 4S คันนี้นะครับ ก็รีวิวไป 2 รอบนะฮะ รอบที่ 2 ก็ประมาณหนึ่ง แต่วันนี้เดี๋ยวย้ำนิดนึงว่าออปชันคันนี้คือเยอะขนาดไหนนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะฮะคันนี้โทษทีครับ กลับมาที่คันนี้นิดนึงนะครับ คันนี้ใครได้ไปคือ wrap สติกเกอร์ใส่มาทั้งคันทั้งภายในและก็ภายนอก ดังนั้นได้คันนี้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ เอาละฮะกลับมาที่ 4S ครับ เริ่มตั้งแต่ไฟหน้าครับ PDLS Plus นะครับ เป็น LED Matrix นะฮะ ล้อนะฮะ เป็นลาย RS Spider นะครับ กล้อง Surround View นะครับ แต่คันนี้จะมีออปชันเพิ่มคือ Blind Spot ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมมี Blind Spot มี Lane Change เป็น Safety นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยปลายท่อก็จะมีเป็นรมดำนิดนึงนะครับ ไม่ใช่เป็นสแตนเลสสีขาวนะครับ เอาละฮะ แล้วก็คันนี้ที่มีเพิ่มอีกก็คือ wiper ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ แล้วก็ที่เห็นโลโก้นี้ฮะ wrap สติกเกอร์นะครับ ที่เป็นพรีเมียมนะครับ wrapping นะครับ เป็น Paint Protection Film นะฮะ ทั้งคันทั้งภายในและภายนอกจาก Magnus Pro ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ Certify กับ AEY ด้วยนะครับ เอาละฮะ เรามาดูออปชันกันเพิ่มเติมนะฮะ กับเจ้า 4S คันนี้นะฮะ เปิดเข้ามาเบาะ 14 ทิศทางนะครับนะฮะ หัวหมอสแตมป์นะครับนะฮะ เครื่องเสียง Bose ครับนะฮะ เครื่องเสียง Bose นะฮะ แล้วก็วิ่งมานะฮะ คันนี้วิ่งมาเพียง 4,893 กิโล โอ้โห ก็อย่างที่บอกแล้วฮะ คันนี้คือออกปลายปี 19จด2020 ก็คันนู้นก็มีออกมาช่วงปี 19 ดังนั้นก็ไมเลจก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ แต่สังเกตง่ายๆนะฮะว่าในเลเวลของพวกรถซูเปอร์คาร์พวกนี้ จะใช้งานไม่ค่อยเยอะนะครับ จะเป็นรถที่ออกเป็นแนวคอลเลกชันเป็นสายสะสมมากกว่านะครับ ก็ไม่ต้องเอะใจว่าโอ้โหรถราคาขนาดนี้ทำไมวิ่งกันแค่นี้หลักๆเลยก็คือ กึ่งสะสมนะครับ ทีนี้เราไปดูออปชันด้านข้างนะฮะ ของคันนี้เพิ่มเติม Carrera 4S คันนี้นะฮะ เห็นไหมฮะเข้ามานะฮะภายในเนี่ยก็คือ เน้นความเป็น สีแดงมากกว่าคันนั้นนะครับแล้วก็ปุ่มออปชันต่างๆเนี่ย ก็จะต่างกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเลย นะฮะ คันนี้ ตัว Sport Exhaust นะฮะ ก็จะเป็นปุ่ม Sport Exhaust มาเลย นะฮะ แต่คันเมื่อสักครู่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นปุ่มแบบ custom ได้นะครับแล้วก็ Safety ก็จะมีระบบ Porsche Active Safe นะฮะ มี Lane Change นะฮะมี Surround View Assistant อันนี้เป็นออปชันเพิ่มขึ้นมานะฮะ แล้วก็นี่ฮะดูนะอันนี้มีตัว Exhaust System นะครับ Spoiler อ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้ฮะ คันนี้มีเพิ่มเติมคือเบาะลมร้อนอันนี้ลมเย็น ร้อนจะเป็นสีแดง เย็นจะเป็นสีฟ้านี่ผสมกันได้ด้วยนะ เห็นไหมฮะ นะฮะ เอาละฮะหลังคาเปิดยังไงเรามาดูกัน โอ้โห อากาศดีๆช่วงนี้นะฮะผม แนะนำเลยว่า ใครมองหาอยู่นะฮะคู่ควรมากๆเลย ว้าวๆเลยนะครับคันนี้สดมากๆเลยนะฮะ เอาละฮะ เราไปดูกันด้านหน้านิดหนึ่ง คันนี้จากครั้งที่แล้วนะครับมีการแจ้งราคาไปเรียบร้อยแล้วอยู่ที่13นะฮะ13 ล้าน กว่าๆนะครับ ทีนี้ วันนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับ ครั้งที่แล้วแจ้งไป 13.25 นะครับ วันนี้ครับพี่เอ๋ เปิดไฟเขียวครับ ราคาของคันนี้นะครับให้เป็นราคาแบบจับต้องได้นะครับ จัดไปเพียง 12.99 ล้านบาท นะครับ ใครสนใจนะฮะทักทายเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น Carrera S คันสีขาวนะฮะ หรือว่าจะเป็น Carrera 4S คันสีดำคันนี้นะครับทักทายกันเข้ามากับเบอร์ฮอตไลน์ครับ 02 ครับ 687-4666 หรือ 086-668-1999 นะครับ และก็ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะรูปนะฮะหรือว่า ข้อมูลต่างๆ ทักกันเข้ามาที่ @aeyauto นะฮะทักไลน์เป็น LINE Official ของเรานะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ ใครที่อยู่ทางภาคอีสานอยากชมรถสปอร์ตนะฮะ ก็เข้าไปที่ศูนย์ สาขาโคราชของเราได้นะครับอยู่ตรงเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนะครับแล้วก็ อยู่ติดกับขนส่งโคราชเลยฮะรั้วเดียวกันเลยนะครับ เอาละฮะชั่วโมงนี้ใครแวะเวียนเข้ามานะครับเดี๋ยวขออนุญาตทักทายกันนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงท้ายพาชมรถกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ้าวเชิญชมครับ สวัสดีครับ มีใครเข้ามาบ้างนะฮะทักทายกันด้วยนะฮะ สวัสดีครับคุณสุวิชาครับสวัสดีครับคุณมานิกานะครับ สวัสดีครับคุณ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะ คุณปายนะฮะ แล้วก็สวัสดีครับคุณ ทันชนันนะฮะใครเข้ามานะฮะทักทายกันด้วยนะครับกับ AEY Auto Import นะครับ ช่วงนี้นี่รถใหม่ๆสดๆนี่เข้ามากันเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อย่างที่แจ้งมาแล้วนะฮะรถซุปเปอร์คาร์ในชั่วโมงนี้ หาค่อนข้างยากเลยนะฮะใครมองหาอยู่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่สามารถได้รถคุณภาพ A เกรด A นะครับต้องบอกเลยว่าคุณภาพเกรด A ที่ไม่ธรรมดาเพราะว่า รถสวยๆคุณภาพดีแบบนี้ ชื่อคุณเอ๋การันตีนะครับเอาละฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตสต็อกรถเข้ามาใหม่ ใครชอบแนวซุปเปอร์คาร์ที่เป็น Daily Use ต้องบอกเลยว่า Carrera ถือว่าเป็นรถ Daily Use คือใช้งานได้ทุกวันนะครับ โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะกระด้านไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนื่อยนะครับผมบอกได้เลยว่า Carrera ถือว่าเป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับใครมองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาครับวันนี้ครับอ้นครับ ขออนุญาตนะฮะปิดไลฟ์เพียงแค่นี้แล้วเจอกันในไลฟ์หน้ากับ AEY Auto Import วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย